กาลเวลาที่ผ่านไป ได้อะไรเป็นแก่นสาร ครบปีถึงสงกรานต์ ก่อนพ้นผ่าน เราได้อะไร คุณผู้ชมครับวันนี้ขอให้กำลังใจผ่านคำถามที่ว่า ได้อะไรในสงกรานต์ครับ สงกรานต์นี้แปลว่าการย้ายที่หรือการเคลื่อนที่ ซึ่งหมายถึงการย้ายที่หรือเคลื่อนที่ของพระอาทิตย์ที่ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษ ซึ่งโหราจารย์ทั้งหลายก็ได้กำหนดว่าเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งปี ปีละครั้งการเวลาหมุนเวียนไปในลักษณะอย่างนี้ มองในแง่ของความเป็นจริงก็คือชีวิตเรานั้นก้าวไม่หยุด ชีวิตผ่านไปในแต่ละวินาทีแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงในแต่ละวัน แปลว่าเราเดินหน้าไปสู่ความแก่ความตายในที่สุด ถ้าหากว่าเราประมาทชีวิตในชาติหนึ่งไม่มีคุณค่าไม่มีสาระอันใดเลย แต่ถ้าไม่ประมาทใช้เวลาที่ผ่านไปให้เกิดคุณเกิดค่าสูงสุด ชีวิตนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะการบำเพ็ญบารมี คติอย่างหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ก็คือเรื่องของธรรมปาลกุมาร ซึ่งเป็นตำนานสงกรานต์นี่นะครับ ธรรมปาลกุมารหรือธรรมบาลกุมารเนี่ยที่ตอบคำถามกบิลพรหมที่ถามว่าเช้าราศีอยู่ที่ไหน กลางวันราศีอยู่ที่ไหน ตกเย็นหรือตกค่ำราศีอยู่ที่ไหน ธรรมปาลกุมารก็ตอบได้อย่างถูกต้องว่าเช้าราศีอยู่ที่หน้า กลางวันราศีอยู่ที่อก ตกเย็นราศีอยู่ที่เท้า มีนักปราชญ์ได้อธิบายเพิ่มเติมในภายหลังว่า ราศีอยู่ที่หน้าตอนเช้าหมายถึงปฐมวัยช่วงแรกของชีวิต จะต้องเปิดหูเปิดตาด้วยการศึกษาหาศิลปวิทยาให้แก่ตนเอง เป็นการถางทางปูทางในการสร้างอนาคต มัชฌิมวัยหรือวัยเที่ยง วัยกลางคน อยู่ที่อกอยู่ที่ใจรักษาใจให้ดี รักษาใจให้มั่นคง ทำการงานใดๆ ถ้าใจไม่มั่นคง ไปไม่รอด จิตใจต้องมั่นคง และในวัยเย็น ในวัยค่ำหรือที่เรียกว่าปัจฉิมวัย เป็นวัยที่เตรียมตัวเดินทาง ใช้เท้าในการเดินทางไปสู่ปรโลก ก่อนที่จะเดินทางไปสู่ปรโลก ต้องมีเสบียงบุญ เตรียมความดีเอาไว้ เพราะฉะนั้นกาลเวลาถ้าหากว่าเราใช้อย่างคุ้มค่าอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด วัยต้นศึกษาเล่าเรียน วัยกลางคนทำการทำงาน วัยปลายหรือปัจฉิมวัย ทำจิตทำใจให้มั่นคงเพื่อก้าวเดินต่อไป ชีวิตก็มีคุณมีค่ามีสาระ สรุปง่ายๆก็คือว่าชีวิตนี้จะมีสาระอยู่ที่การรู้คุณรู้ค่าของกาลเวลา และทำหน้าที่ให้สอดคล้องกับกาลเวลาที่ผ่านไป สวัสดีวันสงกรานต์ครับ